แต่วันนี้ตื่นเต้นจังเลย เพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้ป่วยอะไรคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทำไมฮะ
แต่อยากเจอหมอ
พาหมอมาให้เจอ เรียกว่าสตูดิโอของไทยบันเทิงวันนี้
เดี๋ยวแขกรับเชิญ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลย่อมๆอ่ะ
แขกรับเชิญดิฉันกำลังสะสะอึกอยู่เมื่อสักครู่ดิฉันหันไปเหลือบเห็น น้องมิวสิกแบบได้อย่างนี้ก็ได้เหรอ วันนี้ค่ะ เปิดโรงพยาบาลภูมิรักษ์นะคะ พามาดูละครหมอตลอดกาลซึ่งกำลังสนุกมาก
เข้มข้นเรียกว่ามาประมาณครึ่งทางแล้วคุณผู้ชมมา feedback ตอบรับดี
เจ้มจน ค่ะ
มีทั้งคนที่คุณผู้ชมส่งใจเชียร์กับบางคนเขาบอกแม่
ยังไง
ทำไมบทนี้เปรี้ยวเหลือเกิน
เปรี้ยวเหลือเกินเหมือนเหมือนอยากจะตีกับรุ่นพี่
เปรี้ยวเหลือเกิน ปีนเกลียวหน่อย
นะ พูดคุยดีกว่านะคะ ตอนนี้อยู่กับทีมนักแสดงของเราสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครั
อย่าพึ่งนะคะ
บ
ท่านแรกนี่หมอ intern ป่ะคะหน้าเด็กมากเลยค่ะ หนู
นะ
อะใช่ไหมคะปีอะไรคะเนี่ย
ลอยแล้ว
ลอยแล้ว
แนะนำตัวหน่อยได้
ครับ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ไหมฮะบทบาทในเรื่องเป็นยังไงฮะ
อ่า ครับผมรับบทเป็นตลอดกาลนะครับก็เป็น ซี วี ที ครับ
อืม
พี่โทนี่
ครับ
น้องโทนี่นะคะ
อีกหนึ่งสาวฮะ
สาวน้อยของเราค่ะ
สวัสดีค่ะเฌอเบลล์ค่ะ รับบทเป็นหมอพลอยลดาค่ะ เป็นนิติเวชค่ะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนัททิวนะครับรับบทเป็นคุณหมอต้นน้ำครับผมเป็น ซี วี ทีเหมือนกันครับ
อืม
นี่ ด้านหลักแล้วฮะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะมิวสิกค่ะ รับบทเป็นหมอฝนค่ะ เป็น intern ค่ะ
อ๋อ พัตเตอร์ละลูก
สวัสดีครับพัตเตอร์นะครับรับบทเป็น intern ซี วี ที ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พระเอกของเรื่องจริงๆนะคะ
พระเอกของเรื่อง
อยู่ข้างหลัง
นี่
ค่ะ
สวัสดีครับน็อตครับรับบทเป็นผู้กำกับครับผม
ค่ะ
<laughs> รับบทเป็นผู้กำกับ
รับบทเลยเหรอฮะ
ผู้กำกับครับผม
ครับ
อ๋อแกล้งๆเป็นผู้กำกับ
จะ จะหามากแต่พี่น็อตบอกว่ารับบทเป็นตลอดกาล
อืม
ก็ตลอดกาลตอนโตอีกทีหนึ่ง
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่
เออ
ThaiPBS นะคะ
ครับผม
เรื่องนี้กำลัง
เออ
เขาบอกเข้มข้น
เข้มข้น
ผ่านมาหกตอนแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้ดูตอนที่เจ็ด feedback เป็นยังไงบ้างพี่โทนี่ฮะเท่าที่ติดตามมาละครของเรา
ครับก็ดีครับ
ยังไงยังไงฮะขยายความหน่อยพี่โท
ก็ดีครับ
เอ่อ feedback ก็เอ่อยังไง <laughs> ยังไงบ้างครับ feedback
ได้ตาม
หลาย
เป็นไงบ้าง
ทางไหนบ้างพี่โทนี่ได้
คนพูดถึงไง
อ่าใช่ใช่
ตามทางไหนบ้าง feedback คนรอบตัว คุณแม่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยไงคะ
ก็คือเอ่อหลายๆหลายๆคนจะบอกว่าสมจริงมากครับอืมก็มีน้องน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นหมอจริงๆเขาก็เหมือนเอ่อคุยผ่านผู้จัดการมาบอกว่าเอ่อเราเราค่อนข้างสื่อสารความเป็นหมอได้เหมือนหมอ
อ๋อ
ซี วี ที จริงๆอะไรเงี้ยครับอืมก็ก็ดีใจนะครับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
อย่างเรื่องนี้เราก็มีการเวิร์กช็อปมีการเอ่อ เรียนรู้การเป็นหมออะไรเยอะมาก
ครับอย่างของพี่โทนี่กับพี่นัททิวเขาบอกว่าเป็น
อืม เกี่ยวกับ
หมอศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอก
ศัลยแพทย์
ครับ
ชิลเลยไหมฮะสองท่านหรือว่าหรือว่าบทอุ้ยมิวสิกทำหน้าบอกว่า
ใช่
เดือดค่ะอืม
ไม่ใช่เป็นยังไงบทบาทนี้ฮะพี่โทนี่พี่นัทมันยากขนาดไหนพอการต้องไปรับบทเป็น
อืม
คุณหมอแล้วมันจะต้องเห็นฉากหัตถการทางการแพทย์ด้วยโหดมากพี่นัทยังไงฮะ
เป็นไงครับ
ก็มันต้องทำการบ้านเยอะอะครับเพราะว่าแบบคือคือรับบทเป็น หมอเนี่ยเราก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับพวก dialogue ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องคำพูดหรือศัพท์แพทย์อยู่แล้ว แต่ว่าพอบทบาทที่เป็น ซี วี ที ก็คือพวกฉากในการผ่าตัดเนี่ยครับก็จะมี detail เยอะไปอีก
อืม
ก็ต้องแบบเวิร์กช็อปเยอะทำการบ้านเยอะ แต่ว่าก็จะมีคุณหมอที่เป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาครับก็จะคอยให้คำปรึกษาตลอดให้เราแบบทางไลน์ด้วยนะ มีการปรึกษาแบบ consult ออนไลน์ด้วยนะ
อืม ครับ
แล้วก็ consult onsite ด้วย ใช่ทุกอย่าง
มีวิดีโอคอลด้วยเห็นหน้ากัน
พี่
มี
เลย
พี่นัทใช้คำว่า consult อ่ะ
ใช่
มีความ
ติดแล้ว
consult ครับ เหมือนหมอ
มีความเป็นแพทย์ที่หลากหลายในเรื่องมาก นางเอกของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งสาขาออกมา
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะฉายาลัดดาแลนด์ของเราเนี่ยค่ะ
ลัดดาแลนด์หมอพลอยลัด
เออ
หลอนมาก
ดาแลนด์ คือในเรื่องอ่ะมันเป็นนิติเวชซึ่งประเทศไทยหมอนิติเวชก็น้อย
ครับ
อ๋อ
และในเรื่องเราก็เลยเหมือนแบบว่าเราจะต้องไปเวิร์กช็อปโดยการไปที่ห้องเย็นจริงๆไปไปดูนิติเวชจริงๆ
อืม ค่ะ
แล้ววันนั้นที่เราได้ดูอาจารย์ใหญ่คนแรกของเราคือเป็นคดีเคสคนจมน้ำจริงๆ
อือหือ
แล้ววันนั้นเราก็ได้เข้าไปดูการชันสูตรศพวันนั้นเลยก็จะมีการดูชิ้นส่วนส่งแลบส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปเข้าร่วมผ่ากับเขาเล็กน้อย
โอ้
ไปไปผ่ากับ
เล็กน้อย
ไปผ่าเล็กน้อยคือเขา
เขาเล็กน้อยเหรอฮะ
ใช้คำว่าเล็กน้อย
ถามว่าอยากลองหั่นดูไหม
โอ้โห
ซึ่งส่วนที่เราหั่นวันนั้นคือเป็นสมอง
อ่าเหรอ
เราก็เพิ่งรู้ว่าสมองมันนิ่มๆเหมือนเยลลี่อ่ะ
อ่าวันนี้ไม่กินเยลลี่กันแล้วเนาะ
<laughs>
พี่พี่เชอเบลพูดเหมือนง่ายๆนะแต่ฟังดูแล้วคนฟังกลัวกลัวพี่เชอเบ
อ่า
ไม่อะเขาเขาอยากเล่นมา
ลไม่กลัวเหรอฮะ
เป็น
ตั้งแต่วันอ่าน
อื
ชอบ
บทแล้วอ่ะเขาแบบ
ม
คือชอบดูแบบฆาตกรรมชอบดูสารคดีอะไรพวกนี้แล้ว
อืม สืบสวนสอบสว
อ่า
ชอบฟังเรื่องแบบผีๆแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยแล้วเป็นคนแบบ
น อ๋อ
เวลาเห็นแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะ
ครับ
อ่า
ขับผ่านนี่ไม่ได้ขับผ่านธรรมดานะชะเง้อมองเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
คือบท
เราคือคนไทยเราคือคน
เออ
เราเราคือคนที่แบบว่าเวลาเพื่อนขับรถเพื่อน
ไทย
เออ
เพื่อนจะไม่กล้าดู
ครับ
เราไปดูเสร็จแล้วเราก็จะ
อืม
ใช่
บอกเพื่อนเนี้ยแกขาหักแล้วเปิด <laughs> เปิดเห็นกระดูกเลยแกแล้วก็มองอย่างเงี้ยแล้วบอกเพื่อนอย่างเงี้ยตั้งแต่ก่อนที่จะรับบทเรื่องนี้อยู่แล้ว
โห ค่ะ คือหมอทรงอกเขานั่งซีดปากเลยนะคะ
แต่ว่าเออ
<laughs> จริงๆเพราะจริงๆเขาต้องผ่าโหดกว่านี้เขายังไม่ไหวขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
เราเรามองเป็นเรื่องแบบธรรมชาติไงเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันก็พอมองเป็นเรื่องปกติมันก็แค่แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อเกิดเกิดเกิดอย่างนี้อะไร
อืม
อ่า
เงี้ยแล้วก็
ค่ะ
พอเรามาเรามาเวิร์กช็อปนิติเวชอะมันสนุกตรงที่ว่าเฮ้ยมันรู้ได้ถึงแม้กระทั่งว่าเขาจมน้ำตายหรือเขาตายก่อนจมน้ำจริงๆเราเรา
อืม อ่า
อืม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 
ดูได้
อื
เพราะว่าเคสที่เราไป study วันนั้นก็คือจมน้ำตายมา
ม
ต้อง
ไปไปผู้กำกับส่งไปเลยไหมฮะหรือว่า
พ่วงกลับไปด้วยแต่นั่งรอข้างนอกแล้วก็มีแวะเวียน
อ้าว
อืม
เข้ามาบ้าง
<laughs> พี่น็อตพี่
เข้า
เตรียมเข้า
น็อตไม่เข้าเหรอครับ
ออกข้าวไปก่อนครับ
แวะ เข้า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 
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
ออกออกเพราะว่ากลิ่นกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ
อืมโอ้จริง
ยากนิดนึง
อืมอืมอืม
อืม
อ๋อ
สุดท้ายก็คือได้วิธีการไม่หายใจทางจมูกหายใจทางปากแทนเพื่อให้ไม่ได้กลิ่น
โอ้โห
ไม่ได้กลิ่น
แต่ได้ลดแทน
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราใส่แมสใส่อะไรเรียบร้อยแล้วพี่มันจะไม่มีอะไรกระจัดกระจายมาโดนเรา
ไม่ไม่น่าได้ อาทิตย์นิติเวชเขามีไปไปดูการผ่าแต่ทรวงอกเขาก็มีไปดูจริงๆพี่โทนี่เข้าไปดูในห้องจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ครับก็มีครับอืม
ใช่ใช่ไปดู
ไปดู เห็นบอกว่าไปดูแบบ
ไปดูหัวใจเต้น
อ๋อใช่ก็คือ ขอโทษครับ
ต้องต้อง
น้อง
ไอ้ขอโทษครับขอโทษ
ขยาย ต้อง
น้องเป็น
ครับคือ
ขยาย
เอ
intern
อ
คืนไปหมดแล้วจริงๆครับ
ลืมหมดแล้ว
ปิดกล้องไปนานแล้ว
ไปดูไปดูยังไงนะเห็นบอกเห็นตุ๊บ
ก็เป็นเคสที่มีการผ่าตัดหัวใจครับ แล้วก็ เราก็เราก็จะไปเห็นขบวนการทั้งหมด แล้วก็เห็นเห็น เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
Flow ของของห้องผ่าตัด
flow เห็น flow เราจะได้เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรบ้าง การพูดจาการคุยกันภายในห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับความชิลความไม่ชิลตรงส่วนไหนบ้าง
อืมค่ะ
อย่างเช่น เรารู้สึกว่าความความตื่นเต้นก็คือตอนช่วงที่เราเปลี่ยนจากเครื่องเครื่องอะไรนะ เครื่องช่วยอ่ะเครื่องช่วย
เอกโม
คือ
เครื่อง
เขาใช้ ECMO เหรอครับตอนตอน
Heart Lung Machine
heart lung machine นะครับ ขอโทษครับผมคืนหมดแล้วจริงๆ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ยังหมอยังอยู่
พี่นัทไม่เป็นไรครับพี่นัท
หมอยังอยู่
หมอยังอยู่
พร้อมจำได้ฮะ
ใช่
ไม่ผมก็คิดอยู่แล้วก็แว่วมาจากผู้กำกับว่า
หมอต้นน้ำยังอยู่
เออ
เออต่อ
เอ่อ
ก็นั่นแหละคือเหมือนกับว่า ช่วงที่จะต้องเปลี่ยนจาก heart lung machine มาเป็นมาเป็นหัวใจของของคนไข้จริงๆเนี่ยอันนี้คือช่วงที่ ตื่นเต้นที่สุดของของหมอนะครับเขาต้องนั่งมอนิเตอร์ตัว
อืม
อืม
ทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
โหดอะ
โหดมากไปที่แถวหลังบ้างดีกว่าพี่จะเห็นเรื่องราวของชีวิตหมอ intern เยอะเพราะหลายคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ออกมาเล่าประสบการณ์เนอะอย่างแรกที่รู้เลยคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วเรื่องราวอื่นๆล่ะเออมันมันจริงใช่ไหมมันสะท้อนยังไงบ้างคะ
อ๋อ
จริงๆ หนูรู้สึกว่าระหว่าง character ของนิวกับฝนเนี่ยเหมือนแสดงให้เห็นถึง character ของ intern ทั้งสองแบบที่ต่างกันอย่างได้ชัด
อืม อืม
คนนึงแบบโอเคข้อมูลแน่นก็จริงแต่ว่าพอถึงเวลาปฏิบัติจริงอะค่ะมันก็จะมีความประหม่าหรือว่าเราจะแบบกังวลอะไรเงี้ยในขณะที่นิวเองก็จะเป็นคนที่แบบเอ้ยมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแล้วก็สู้กับตลอดกาลอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่า ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไง intern ก็เป็นสิ่งที่กดดันมากๆเพราะว่าแบบเรายังใหม่กับสถานที่นี้มากๆ
ค่ะ
ใช่รวมถึงคนไข้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าหลายๆ คนที่เป็น intern อ่ะเขาก็น่าจะเสียน้ำตาเหมือนกันด้วยความที่ขนาดหนูเป็นนักแสดงอ่ะหนูแสดงไม่กี่วันหนูยังร้องไห้หนักขนาดเนี้ยค่ะแล้วแบบชีวิตจริงของเขาที่เขาทำงานมาโดยตลอดล่ะจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อืม อืม
มิวสิกฮะระหว่างกลัวพี่โทนี่กลัวหมอการกับกลัวเวนเยินกลัวอะไรมากกว่ากันถ้าในบทบาทคุณหมอ
ห
เวนเยินูกับหมอการ
ตอนนี้ก็เยินแล้วนะคะ <laughs> เยินแล้วแล้วก็มีตลอดกาลอีกก็เยินหนักกว่าเดิม
อืม
หมอการถือว่าเบาแล้วจริงๆนะถ้าเท่าที่เราศึกษากันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
ระดับ staff ที่ที่เป็นอาจารย์ด้วยอย่างเงี้ยส่วนมากแล้ว ก็มีเลเวลของความดุหลาย
อ่าใช
อืม
รูปแบบมาก
่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันมีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องเป็นแบบนั้นอย่าง
อืมอืม
ครับ
อย่างที่หมอการเขาพูดในเรื่องแหละว่าแบบมันเป็นเรื่องของชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็เลยก็เลยมีความจำเป็นมากที่ต้องเข้มงวดอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
อืม
ความดุก็จะแล้วแต่คนเลยซึ่งเราก็ pick up ว่าหมอการเนี่ยประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดดุมากกว่านี้จะ
อ่า
อืมอืม
จะน่ากลัวเกินไปเนี่ยฮะ
แต่มีคนไม่กลัวเนาะ
เขา เขาดุแบบได้คำชมนะเขาดุแล้วเขาก็เขินๆเพราะน้องแบบไม่รู้ทำตัวไม่ถูกพี่โทนี่เขาจะมีดุม้วนๆแบบบอกไม่ถูกอ่ะมีแต่คนชม
ครับ ไม่กล้าดุเขาเลยจะกล้าดุได้ไง
อ่ะ
น้ำตาคลอ
ไม่กล้าดูมิวสิกนะ
กล้า
แต่
นี่ขนาด
ดูได้ไง
มีคนไม่กลัวพี่โทนี่นะฮะ
ไม่กล้าดุ
ม
ใช
นี่
ี
่
พัตเตอร์ feedback ในทวิตใน X ก็คือ
ด่า
เขาใช้คำนี้เลยเขาใช้ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวคนนี้
อ๋อ อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวนะ
เออ
เออเป็นยังไงบ้างของเราเอง intern
ในในซีรีส์ผมพร้อมสู้ทุกคนครับแต่แต่ในในความเป็นจริงนี่ผมรอไหว้แล้วอะ
ใช่เขาก็จะแบบ
แฮชแท็ก save หมอนิวครับ
ขอโทษนะครับพี่อะไรเงี้ยก่อนตลอดอะไรเงี้ยเออ
อยากให้มีแฮชแท็กว่าทำไมอ่ะทำไมถึงอยากให้มีแฮชแท็กอ่ะ
คือ
หรือว่ามันจะมีพลิกอะไรไหม
ต้องต้องต้องยอมรับว่านิวเป็น intern ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ จนถึงขั้นที่แบบเขาเรียกได้ว่าเป็นอีโก้ที่ที่สูงแบบสูงจนเกินไปอ่ะจนกระทั่งแบบเขาเขาเป็น intern ที่กล้าที่จะไปสู้กับ young staff ได้อ่ะ
เออ
<laughs> ก็เลยแบบในชีวิตจริงผมไม่กล้าที่จะไปทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบถ้าใครจะเดินมาด่าผมผมก็พร้อมยกมือไหว้เลย
โอ้โห
<laughs> ขอโทษครับ
คนละอันกับ character ตัวจริง
เออ
แต่มันเหมือนมันทำให้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงของวงการแพทย์เหมือนกันนะคะ
อืม
น้องที่มีความมั่นใจมากๆ บางทีรุ่นพี่เอาลงมา เพราะว่าการผิดพลาดมันคือความเป็นความตาย มันมีรายละเอียดบางอย่างที่คนดูอย่างเราได้ประโยชน์มาก เคสแพ้ยาของน้องมิวสิกแบบเนี้ยไม่น่า
อืม
อืม
เวลานี่คุณดิฉันไปหาหมอเขาต้องถามว่าคุณแพ้ยาอะไรหรือ
ยังไงฮะ
อ๋อใช
เปล่า แล้วเขาต้องมี
่
record ไว้ตามโรงพยาบาล
อืม
อื
in detail เยอะ
ม
เนาะรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆ มีใครบ้างคะพอเล่นแล้วเฮ้ยมันได้ประโยชน์กับตัวเราเองจริงๆอ่ะมันใกล้ตัวนะปัญหาพวกเนี้ย
โอ้โฮ
โอ้เยอะได้ประโยชน์เยอะ
ก็เยอะ
ใช
เลยครับ
่
อย่างเรื่องการเอิ่มกู้ชีพอะไรเงี้ยครับการการปั๊มการอะไรพวกเนี้ยเราก็จะรู้
อืม
อัลกอริทึมที่ที่ถูกต้องจริงอะไรเงี้ยครับจนช่วง
ต้องทำมือยังไงนะคะ
ครับก็ต้อง
หมอคะหมอตลอดกาลเห็นปั๊มตั้งเรื่อง
ต้องค่อนข้างแบบตึงตรงนี้หน่อยฮะแล้วก็ให้ถูกจุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้รู้
ตึง เออ
ซี พีอาร์
จังหวะแล้วก็
การทำ ซี พี อาร์ เราก็ต้องเรียน
โอ้น่ะเห็นไหมได้จังหวะ
process อะไรเงี้ยอืมน้ำหนัก
ตอนเวิร์กช็อป
น้ำหนักก็ต้องแบบแรงนะน้ำหนักต้องแบบ
อืม
ให้ยุบแล้วยุบยุบแล้วก็ต้องคลายให้ให้เด้งกลับคืนมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือทุกอย่างแบบว่าเหมือนเราก็ ค่อนข้างมั่นใจประมาณหนึ่งถ้าเกิดมีใคร arrest ไปตอนนี้เราก็อาจจะ
อืม
ช่วยได้
โอ้โห
ก็คือ
อาจจะวิ่งหนีก่อนเราวิ่งไปหา
ก็แอบ
โทรเรียก
ไม่ใช่
คาดหวัง
อะไรเงี้ย
สิเรา
โอ้โห
เราเราทุกคนจะสลับกันปั๊มปั๊ม ซี พี อาร์ ตรงนั้นได้ทันที
ครับ
อืม
จะช่วยกันได้ทันที
อืม
แต่ว่า คืออย่างหนึ่งที่รู้ก็คือเราเมื่อก่อนเราไม่คิดว่าการ ซี พี อาร์ มันจะเหนื่อยเนาะ
อืมอืม
อืออือๆ
จนเรามาได้เวิร์กช็อปแล้วเฮ้ย ซี พี อาร์ มันมีมันมีรอบของมัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ปั๊มเท่าไหร่กี่รอบ
ต้องมีนับอืม
แล้วก็เว้นกี่วิ
อืม
แล้วก็ปั๊มต่อ แล้วมันก็ต้องแบบมันจะมี circle ของมันอะจนพอเราได้มาเรียนเราก็บอก โห การช่วยชีวิตหนึ่งคนให้ใจเต้นต่อนี่คือ
อืม
เป็นเรื่องที่แบบสุดมากอะ
อืม
เขาบอก
แล้วยิ่งตอนถ่ายยิ่งหนักเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ปั๊มจนเหนื่อย
หลาย หลายเทค
หลายคนมาก เออ
ไล่
หลายคัท
หลายเทคด้วย
เดี๋ยว
อ๋อ
กว้างเดี๋ยวแคบเดี๋ยวแคบมากเงี้ยเราก็ปั๊มไปดิ
พี่โทนี่ไม่ได้ได้ถามพี่น็อตไหมฮะว่าพี่น็อตแกล้งหรือเปล่าฮะที่ที่ให้ทำหลาย
<laughs> เมื่อไหร่อะ
อ๋ออ๋อมันมันเป็นเทคนิคการถ่ายเพราะว่าภาพกว้างอะเราไม่สามารถปั๊มจริงได้ต้องบอก
รอบเนี่ย
อืม
ไว้ก่อนไม่งั้นกระดูกหัก
อืม
ใช
ใช
อันนี้
่
่
ต้องบอกก็เลยแบบต้องมีหลายมุมเพราะว่าอ่าทุกครั้งที่เกี่ยวกับเคสทางการแพทย์เราจะมีคุณหมอ
อืม
อืม
คอยดูมอนิเตอร์ด้วยกันว่ามันสมจริงไหม
อืม
อืม
เขาเขาจะอยู่กับเราตลอดเราเลยไม่สามารถปล่อยปล่อยได้เพราะเพราะฉะนั้นภาพกว้างอะเราไม่สามารถทำเต็มได้
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องไปช่วยตรงแค่ปั๊มที่หุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ครับ
ถึงจะใส่แรงได้เต็มเต็ม
แต่เหงื่อจริงนะหัว
แต่เหงื่อจริงใช่
ไม่ต้องเล่นกล้ามนะช่วงนั้น
หลายๆครั้งเหงื่อจริง
เหงื่อออกจริง
ถาม ถามพี่น็อตบ้างไปถ่ายทำเป็นห้องโรงพยาบาลจริง ๆ เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เราต้องเตรียมตัวกันยังไง คือจริง ๆ ไม่ใช่แค่นักแสดงเนาะ ตัวเองก็ตื่นเต้นไหมคะทีมพี่ๆเบื้องหลัง เห็นจะมีภาพว่าเวลาอยู่ในกล้องเป็นแบบนี้ แต่หลังซีนเป็นแบบนี้เทียบกันด้วย ยังไงบ้างคะพี่นะพี่น็อต
ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ มันมันมันอยู่ในระบบทั้งหมดด้วยความที่กองกองถ่ายเนี้ยค่อนข้างจะมี พี่ที่ปรึกษาหลายๆท่าน
อืม
ที่ไว้วางใจได้เขาจะคอยคอยบอกคอยเช็คกันตลอดอยู่แล้วว่าความถูกต้อง flow เป็นเช่นไรควรจะอยู่ในจังหวะไหนตำแหน่งไหนซึ่งบางอย่างต้องยอมรับแหละว่าทางทีมทางทีม production อ่ะ ก็ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจหมายถึงว่า มันเป็นข้อมูลเชิงลึก
อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายสุดเอาคนที่รู้มาอยู่กับเรา
ค่ะ
ครับ
ดีกว่าเราไปทำแล้วคิดเอาเองว่ามันถูก
อ่า
กองนี้เลยแก้ปัญหาด้วยการให้พี่ๆเขามาช่วยอย่างคุณหมอโน้ตเนี้ยดูผ่าแต่หัวใจหมอโน้ตจะช่วยดูตลอดหมอแซ่หมอปังมาช่วยกันดูซึ่งถ้ามีคิวทางการแพทย์ มาตลอดความความน่าเป็นห่วงเลยน้อยลงซึ่งรวมไปถึงแม้แต่ตอนตัดต่อ ตัดต่อเสร็จปุ๊บอ่ะผมยกตัวอย่างตัดต่อพวกเสียงเครื่องต่างๆคุณหมอเขาไปฟังว่าตรงนี้ต้องเป็นเสียงเครื่องตรงนี้ตรงนี้
อ่า
หัวใจเกิดเหตุการณ์นี้หัวใจเต้นเท่าไหร่เท่าไหร่เขาดูมอนิเตอร์ให้
เสียงละเอียดแม้กระทั่งเรื่องเสียงเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะเครื่องมันไม่เหมือนกัน
ครับ
พี่น็อตพี่น็อตย่อยยังไงพอความเป็นหนังที่มันเป็นละครที่มันเป็นลักษณะของการที่แบบศัพท์เทคนิคทางการแพทย์ก็เยอะวิธีการขั้นตอนในการถ่ายทำก็เยอะแต่ทำยังไงให้มันสนุกในขณะเดียวกันที่ข้อมูลมันคนดูแล้วดูแล้วแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันถูกต้องเพราะเสียงชื่นชมเรื่องของความถูกต้องเรื่องของแบบฉากทางการแพทย์เยอะมากเรา
คือ ก็เยอะอืม
balance มันยังไงฮะ
ตอนแรกผมช็อตเหมือนกันเอาตรงๆเลยเพราะว่าแบบเราทำ ซีรีส์ปกติเพื่อความบันเทิงแต่โจทย์แรกที่ทำคือความสมจริงก็เลยต้องตั้งบาร์มา key สูงสุดไว้ก่อนก็คือซีนผ่าตัดการมี key สูงสุดแต่ key สูงสุดของซีนผ่าตัดของเรามันกลายเป็นความสมจริง เพราะฉะนั้นเลยลดบาร์อันอื่นลงเพื่อดันดันซีนผ่าตัดให้ได้ดีที่สุดแล้วค่อยไป balance อันล่างลงมา
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าบางทีมันดูแบบเนิบๆหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบาร์สูงสุดเราอยู่ที่การผ่าตัดแม้แต่ห้องผ่าตัด มันสว่างคนบอกว่าตอนแรกผมถ่ายบอกเฮ้ยทำไมต้องสว่างครับหมอหมอบอกความเป็นจริงต้องสว่างเหรอเออเราไม่เคยรู้หนังเกาลงเกาหลีเขาจะแบบมืดๆอะไรเงี้ยเอาสวยแต่ทางคุณอย่างความสมจริงคุณหมอบอกไม่สว่างไม่ได้ผมทำงานมองไม่เห็น
อืม อ่า เออ
เราก็เลยต้องปรับดีไซน์ใหม่ให้มันเป็นสว่าง
ใช่เพราะมันสำคัญมากเนาะ
ใช่
ฮะ
อันนี้คือได้รับคำชมมากค่ะเรื่องความละเอียดละออต่างๆโดยเฉพาะเรื่อง sound ที่ใส่เนาะเหตุการณ์อะไรแบบนี้บางทีเราไม่ได้อยู่เราไม่รู้หรอกว่า
อืม
sound เป็นยังไงแต่คนที่เขามีประสบการณ์หรือคุณหมอเนี่ยเขาชมพูดถึงเรื่องตรงนี้ที่มาสนใจเห็นบอกว่าคุณหมอทั้งหลายจะต้องมีใส่อุปกรณ์
โอ้ดีจัง
ครับ
ซึ่งก็คือบางทีจะทำให้คุณหมอเองจะเป็นลม ยังไงคะหมอการเห็นบอกว่ามันมีแว่นผ่าตัดมีหลายอย่างแล้วหมอการก็บ่น
พี่นัทหัวร้อนแรงมาก
เออหมอต้นน้ำก็โดนอ๋อหมอต้นน้ำ
ไอ้แว่น
แสดงหมอต้นน้ำก็ใส่
ก็ใส่
โดน
ยังไงคะ
คือเรียกไม่ถูกอ่ะแว่นแว่นอันนี้ใช่ไหม
มันก็แว่นขยายอ่ะ
เลนอะ
ที่มันซูม
ชื่อไม่ได้
เออเออ
อะครับ
เออ
มันยังไงคะมันใส่แล้วมันเป็นยังไงอะ
ที่เรา
เป็นไงบ้างครับใส่ไป
มันมึน <laughs> คือคือรู้สึกว่าแว่นแว่นอันเนี้ยผมเรียกชื่อมันไม่ถูกแล้วนะครับขอโทษทีแต่ว่าเหมือนเขาต้องต้องทำมาแบบพอดีคนด้วยครับพอดีพอดีแพทย์คนนั้น
อ่าเหมือนเลนสายตาเราอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
ใช่ใช่
คะ
อืมอืม
เพื่อแบบแพทย์คนนั้นๆเพราะสายตาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันมองชัดที่ที่ระยะไหนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็คือได้ได้หยิบยืมของคุณหมอ
อ่า
หมอโน้ต
โน้ตมาใช้
คุณหมอจริง
ใช่คุณหมอจริงๆมาใช้ทั้งผมทั้งพี่โทนี่ก็เลยต้องเหมือนใส่ค่าสายตาคุณหมอโน้ตเข้าฉาก
อืม
<laughs> มันก็เลยเหมือนมีจังหวะแบบงงๆนิดนึง แล้วมันก็จะมีนอกจากนี้ทางเทคนิคทางการถ่ายทำก็จะมีว่าถ้าเรามองผ่านเลนส์นี้จริง ๆ กล้องมาไม่เห็นสายตาเราอีกอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบ
อ๋อ
มีการแบบ
เหลือบเหลือบ
เหลื่อม
อันไหนถ้าเป็นอารมณ์ก็จะต้องมองหลอกขึ้นมา
เหลือบเหลือบ
หรือหรืออันไหนมองจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็จะมึนๆบางทีเดินเข้าฉากต้องมีคนจูงเข้าไป
อืม เออใช่เหมือนเหมือน
ทำไมไม่ถอดก่อนเข้าฉากล่ะฮะนั่น
เหมือนตาบอด
เหมือน
มันไม่ได้
อยู่
โอ๊ยเพราะว่ากว่าจะกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
จะใส่อีกรอบนึงมันโอ้โหต้องมีคนมาแบบ
ใช่มันใส่ยาก
มันวุ่นวายประมาณหนึ่งครับการใส่ชุดในห้อง
จัดการเยอะ
ทุกครั้งที่ใส่มันต้องล็อกหมดเลยอะครับ
มันหลายชั้นแล้วก็มีเก็บผมเก็บใส่
ค่ะ
เออใช่ใช่
แมสมันจะมีขั้นตอนที่จะต้องใส่อันนี้ก่อนอันนี้หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ยากอะ
ความถูกต้อง
ของของ intern มีไหมอย่างของของมิวสิกกับของพัตเตอร์มีอะไรที่เราแบบฉากไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ ปราบเซียนมากทางการพงทางการแพทย์จะต้องใช้นอกจากการที่เอาเข็มฉีดยาในความคิดไป
ยัง
ปักแล้วนะ
ก็ยากนะเออ
เออเออชอบชอบ อ๋อของของผม
เออ
กับสิกนอกนอกจากอ่ารักษาคนทั่วไปอะครับการเข้าไปผ่าตัดยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับ
อืมอืม
อืม
ที่จะมีก็แค่เข้าไปดูพี่โทนี่
อ่า
อ
หรือพี่นัททิวผ่าตัด
ื ม
อืม
ส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ได้จากอุปกรณ์ทางการแพทย์ไหมครับ
อ่าจะมีจับแค่พวกอ่า เขาเรียกอะไรนะ
ก็มีนะตอนแบบว่าเวลาที่เรา
เย็บ
เวรตรวจ
เออเออใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
พวกเย็บแผลเหรอ
ใช่พวกเย็บแผลกับ
เย็บแผล
อืม
มันจะมีอีกอันนึงเขาเรียกอะไรนะ
เอาละอ่ะคืนจริง
Forceps
ฟอเซปใช่ใช่ใช่
forceps
เออใช่ใช่
ช่วยกันนึกช่วยกันนึก
forceps คืออะไรนะครับ
เหมือนเอ่อเป็นตะเกียบอะ
คืนไปหมดแล้ว ใช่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 
เป็นตะเกียบ
ตัวคีบ
ใช้อะไรพวกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการแบบพวกเย็บแผลอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ
อุปกรณ์หน่อยมิวสิกและมิวสิกมีไหมฮะได้จับได้ใช้อะไรบ้าง
อืม ยัง ยังเฉลยไม่ได้ค่ะแต่ว่าหลังจากนี้เราก็จะมีแบบว่าได้เห็นแบบซีนคุณหมออีกนิดนึงอะไร
เฮ้ย
อื
อย่างนั้นด้วย
มคือสองคนเขากำลังตามหาฝันว่าเขาอยากเป็นคุณหมอด้านไหน
อืมอืม
เขากำลังแอล แอล กันด้วยนะ
แอลอันแอบกิ๊กกัน
เขาแอบแอบมีคนกิ๊กกัน
หมายถึงนิวกับหมอบาสหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> ส่วนหนูก็คือ
สรุปเป็นวายจริงๆเหรอเรื่องเนี้ย
เอา
อ่ะ
ต้องต้อง
เข้า
เออมี
ติดตามต้อง
คู่
คนแซวเรื่อง
ติดตาม
อ่ะพี่โทนี่เขาก็บอกแล้วจะมาลุ้นอะไรกับหมอพลอย
วาย
ครับ
จริงๆคือยังไงคะ ความรักของเราในเรื่อง
ก็ไม่ไม่มีหมอพลอยในสมการ
หมอพลอยอยู่กับหมอฝน จริงๆแล้วที่ดูกันอยู่คือหมอพลอยรักหมอฝนจ้า
ครับ
แอบรักหมอฝน
แอบ
ครับ
แอบชอบน้อง intern
ชอบเออ
อ๋อ
อ้าวแต่เขาแย่งแต่เขาแย่งกันนะสองสองฝั่งนะหมอการต้นน้ำนะ
นี่เราจัดเก้าอี้ผิดแน่เลยเนี่ย
คือจริงๆอะเราเป็นเราเป็นตัวเชื่อมให้สองคนนี้
อ๋อ คือให้เขา
ครับ
เราเป็นสื่อกลางของสองคน
ลงเอยกัน
เป็นตัวที่ทำให้เขาหึงกัน
นี้มาตลอด ใช
เอ่ อ
คือผมว่าคนเขียนบทก็คงงงอะ ว่าเอ๊ะตอนเขียนบทก็ไม่ใช่แบบนี้ทำไมซีรีส์มันออกมามันดูไปทางนั้นได้ งง
แต่กระแสพูดถึงเยอะนะพี่นาแถมแอบมีคนแบบหมอเอิร์ธหมอเอิร์ธเล่นด้วยเป็นคุณหมอจริงด้วยแล้วก็ไปเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเขาก็แซวๆว่าอ่าวายแล้วนะหมอหมอต้นน้ำกับหมอ
ครับ อ๋ออ๋อครับ
จับจับจิ้นตลอดนะคะเรื่องราวตอนนี้ก็กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดเลย
การ
อืม
ถามแต่ละคนตอนนี้เข้าโรงพยาบาลความรู้สึกเปลี่ยนไหมคะ พอเห็นคุณหมอเห็นนู่นเห็นนี่
อืมชินขึ้น
เออเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
ผมว่าชินขึ้น
ใช่
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนจริง
ยอมรับ
ยังไงพี่นัททิวเปลี่ยนยังไง
ชินขึ้น
จะไปช่วยเขารักษา
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันเหมือนแบบเรามองเรามองอะไรแล้วเราเข้าใจมากขึ้นอ่ะคือเหมือนมองสิ่งที่เห็นในโรงพยาบาล
อืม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 
หรือสิ่งที่คุณหมอทำแล้วแบบผมผมเข้าใจ มากขึ้นอะว่ามันคืออะไรมันมามันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือคือมันจะมีช็อตจำเนาะผมถอยคุณถอยเราถอยคือคืออะไรคะ
ใช่
อะไรอย่างนั้นน่ะ
อธิบายนิดนึง
ใช่ครับอืม
ถอย
อธิบายหน่อยค่ะอ่ะหมอการคะ
อืม ก็ ครับ <laughs> ก็คือในในการที่เราต้องปั๊มเนี่ยมันจะมีการใช้ใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการปั๊มเนี่ยทุกคนจะต้องถอยห่างจากจาก
อ่า
อืม
body เอ่อจากจากร่างกายของคนไข้อย่างเงี้ยไม่งั้นเราอาจจะถูกช็อตแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนไข้ไปอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อืม
เออกลายเป็น
แล้วลำดับการพูดต้องพูดว่ายังไงบ้างนะคะพี่
หนึ่งผมถอยสองคุณถอยสามทุกคนถอย
หนึ่ง
เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณหมอดูเท่มากขนาดที่คุณหมอกำลังช่วยชีวิตคนอื่นนะนะแล้วก็อุ๊ยแต่ละหมอเท่จัง
จำได้
เท่เนอะ
อะไรแบบนี้
ลำดับขั้นตอนมาเยอะแต่จริงๆ
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้เองเราจะเห็นหลายอย่างนอกจากเรื่องของการทำงานของคุณหมอที่เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมจากที่พี่พี่นักแสดงเขาบอกถึงมันจะเห็นบางอย่างด้วยนะ
อืม
จ้ะ
ความเหลื่อมล้ำกันของโรงพยาบาลในเมืองต่างจังหวัดเองไปจนถึงเรื่องของแม้กระทั่งระบบการทำงานของแพทย์เวรเยินเกินสี่สิบ
อืม โอ้
สี่สิบแปดชั่วโมงถูกไหมเยอะมากเลยเรื่องเหล่านี้เองเราพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นความหนักหนาของบุคลากรทางการแพทย์เยอะเหมือนกันเนาะพี่น็อตใช่ไหมฮะเรื่องนี้เองความเข้มข้นยังไงบ้างที่คนจะได้เห็นหลังจากนี้และความสนุกหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าผมว่าในในมันต้องมาตั้งแต่ต้องยอมรับก่อนมาตั้งแต่ตัวบทอะเนาะมันมันมันสะท้อนถึงถึง ถึงการแพทย์ของประเทศไทยซึ่งท้ายสุดแล้วบุคลากรทางการแพทย์ต่อการดูแลประชาชนอะ
อืม
อัตราส่วนมันน้อยอยู่
ไม่พอเนาะ
ไม่ไม่ไม่พอต่อต่อความเป็นจริง
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เขาสิ่งที่บทเขียนมาอาจจะอยากนำเสนอตรงนี้ไปด้วยเพื่อให้เห็นให้เห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต่อประเทศของเราจริงๆ
อืม
อืม
เพื่อสนับสนุนให้ให้คนมาให้ความสำคัญและเป็นแพทย์กันเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ เหมือนที่หมอการลงไปเบตงด้วยเนาะ
อืม
ครับ
แอบพาเที่ยวแวบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลายคนก็สนใจมากๆนะเออเราได้เห็นสะท้อนปัญหาด้วย
ใช่ใช่
เนาะสาธารณสุขไทยหลายๆอย่างนะคะก่อนจากไปเดี๋ยวคุณหมอลัดดาแลนด์ด้วยตบมุก
คุณหมอรัตอะไร
ตบมุกสวยๆหน่อยได้ไหมคะมีมุกไหนที่ประทับใจเพราะเขาจะเป็นตลกหน้าตายมากเลยเป็นนางเอกในเรื่องอ่ะ
ใช่ใช่ มุกเยอะ นี่คือจูนอินอยู่เหรอครับแป๊บนึง
กำลังจะจูนอิน ทำไม คนสวยก็เป็นหมอได้นะ
เออ
หน้านิ่งหน้านิ่ง
เออ
เอาไม่เอาเอาอีกมุกนึงสิ
ชม แชมพูไหม
เอามุกแชมพูด้วย
เออเออเออเอามุกแชมพูมา
หมอไม่ใช่แชมพูนะ
อืมทำไมอะ
ทำไมอะครับ
หมอไม่เข้าตาหรอกค่ะ
โอ
เออ
เฮ้
้ย
ย
ตายแล้วนี่คือหมอหรืออะไรคะเนี่ย
หมอหมอหมอ
แต่ละบทบาทเนาะมันจะ
เป็นหมอที่เปรี้ยวมากเออความเข้มข้นยังมีอีกเยอะอืม
เออมันสะท้อน
ครับ
เดี๋ยวติดตาม
ให้เห็นเหมือนกันคุณหมอที่เราเห็นภายนอกมันไม่ได้ว่าจะไม่ต้องเป็นอย่างนี้บางคนก็มีงานอดิเรกมีอะไรมีชีวิตของเขานะคะ
ครับ
ก็คุณผู้ชมคะสามารถติดตามได้ค่ะวันนี้ตอนที่เจ็ดแล้วนะคะตอนนี้หมอการตกลงกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วแบบ yes มากนะคะเราต้องรอติดตามเพราะว่าเรื่องราวก็ยังสนุกและตื่นเต้นมากแล้วก็มีเคสสืบสวนสอบสวนจากศพอีกโอ้โหสนุกมากจริงๆคุณผู้ชมคะเราดูได้ประมาณกี่โมงคะ
เข้มข้น ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะเวลาสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอ
ค่ะ
ThaiPBS คุณผู้ชมห้ามพลาดยาวๆจนจบเลยซึ่งหลังจบรายการไทยบันเทิงของเรานี่แหละวันเสาร์อาทิตย์สองทุ่มสิบห้าถึงสองทุ่มครึ่งแล้วก็ดูต่อไปเลยนะฮะหมอตลอดกาลวันนี้ขอบคุณทีมนักแสดงมากๆเลยและผู้กำกับ
จ้ะ อืม วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
โอ้สนุกั
ครับ
บ
มาก